ฟรี
ฟรี
ฟรี ฟรีอย่างวะ
ก็สปก.เขามีบริการจัดที่ดินทำกินให้เกษตรกรฟรีทุกขั้นตอน
อ๋อ
แค่โทร หนึ่งเจ็ดหกสี่
หนึ่งเจ็ดหกสี่ สปก.สวัสดีค่ะ ย้ำว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
จัดที่ดินสร้างมูลค่าที่ทำกินพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกร
รอบหน้าพวกเรามาปลูกข้าวพันธุ์พื้นนุ่มกันดีกว่า
มันจะนุ่มเหมือนผิวน้องไหมพี่
ทะลึ่ง
ข้าวพื้นนุ่มคือข้าวเจ้าที่มีปริมาณอะมิโลสไม่เกินร้อยละยี่สิบ หุงแล้วจะนุ่ม เหนียว ที่สำคัญยังเป็นที่ต้องการของท้องตลาดอีกด้วยนะ
ดีขนาดนั้นเชียว
เหมาะสำหรับปลูกในพื้นที่ชลประทานภาคกลางบ้านเรา มีทั้งพันธุ์พิษณุโลก แปดสิบ กขยี่สิบเอ็ด กขเจ็ดสิบเก้า
จะหาพันธุ์ข้าวจากที่ไหนอะพี่
นี่เลยกรมการข้าว
กลับมาช่วงที่สองกับรายการ Farm Planet ครับเรามาอัปเดตข่าวสารสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการทำการเกษตรกันวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรติดตามได้เลยครับ
นางสาวกัญจนาศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาพร้อมด้วยนายประภัสร์โพธสุธนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และส่วนราชการจัดพิธีบวงสรวงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชณ ลานพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนางสาวกัญจนาศิลปอาชาเป็นประธานในพิธีบวงสรวงเพื่อเชิดชูวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโดยนำเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยและร่วมรำลึกถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่สามารถกอบกู้เอกราชให้ชาติไทยมีความเป็นอิสรภาพจนถึงทุกวันนี้ด้านนายประภัสร์โพธสุธนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าการจัดพิธีบวงสรวงในครั้งนี้มีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องประชาชนกว่า สามพัน คนในจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมใส่เสื้อเหลืองเข้าร่วมพิธีเพื่อน้อมรำลึกถึงมหาวีรกรรมอันยิ่งใหญ่โดยพราหมณ์ได้ดำเนินการตามประเพณีพร้อมกล่าวคำบวงสรวงพร้อมกันณลานพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์โดยพร้อมเพรียงกัน
กรเอ็นเตอร์ไพรส์เตรียมผ่าวิกฤตเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พุ่งเป้าดันข้าวหอมมะลิอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจาะตลาดกลุ่มประเทศอาหรับ พร้อมจับมือเกษตรกรพื้นที่ทุ่งกุลา ขยายเครือข่าย คลัสเตอร์นาข้าวหอมมะลิออร์แกนิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งเป้าภายใน ห้า ปี เพิ่มพื้นที่ปลูก สองแสน ไร่ รองรับการเติบโตสินค้าเกษตรอินทรีย์ในตลาดโลก พร้อมเดินหน้ายกระดับราคาข้าวและคุณภาพชีวิตของชาวนาไทยสู่ความยั่งยืน นางสาวกรชวรรณ สมภักดี ประธานกรรมการบริหารบริษัทกอระเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดมหาชน ในฐานะผู้พัฒนาผลิตภัณฑ์ และจำหน่ายผลิตภัณฑ์นวัตกรรมการเกษตร กล่าวว่า ปัจจุบันพฤติกรรมของผู้บริโภคหันมาตระหนักและใส่ใจกับสุขภาพการกินมากขึ้น โดยเฉพาะเทรนด์การเลือกบริโภคสิ่งที่มีประโยชน์ ปราศจากสารเคมีและสารพิษตกค้าง หรือ Organic Lifestyle ของคนยุคใหม่ ที่กระแสกำลังมาแรง ทั้งในและต่างประเทศส่งผลให้ธุรกิจสินค้าออร์แกนิกทั่วโลก มีแนวโน้มเติบโตอย่างก้าวกระโดด และเพื่อรองรับเทรนด์การบริโภค อุปโภคสินค้าเกษตรออร์แกนิกในตลาดและต่างประเทศ ที่มีอัตราการเติบโตสูงขึ้นเรื่อยๆ บริษัทมีเป้าหมายที่จะขยายคลัสเตอร์แปลงนาข้าวหอมมะลิออร์แกนิกเพิ่มมากขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกจำนวน หนึ่งแสน ไร่ และจะขยายเพิ่มขึ้น โดยวางเป้าภายใน ห้า ปีจะมีคลัสเตอร์แปลงนาประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ถึง สองแสน ไร่ทั่วประเทศ เพื่อรองรับกำลังผลิตข้าวเพื่อส่งออกตลาดโลกให้ได้ หนึ่งแสน ตัน โดยวางเป้าหมายส่งออกในกลุ่มประเทศอาหรับเป็นหลัก ก่อนจะขยายตลาดครอบคลุมไปในประเทศต่างๆ ที่นิยมบริโภคข้าวหอมมะลิไทย ซึ่งแนวทางดังกล่าวบริษัทเชื่อมั่นว่าจะสามารถพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทย และยกระดับเสถียรภาพราคาข้าวหอมมะลิให้สูงขึ้นอย่างยั่งยืน
ต้องบอกว่าตั้งแต่สถานการณ์โควิดเป็นต้นมาคนเริ่มใส่ใจสุขภาพแต่ก่อนเราจะไปคิดแต่เรื่องผักเรื่องผลไม้เราอาจจะไม่ได้พูดเรื่องข้าวแต่วันนี้เราพูดเรื่องข้าวออร์แกนิกมันก็จะคือถ้าถามเทรนด์ตอนนี้เรื่องข้าวสุขภาพมาแรงมากนะคะไม่ใช่เฉพาะตัวข้าวหอมมะลิไม่ว่าจะเป็นไรซ์เบอร์รี่ข้าวหอมมะลิแดงหรือว่าข้าวตระกูลสีต่างๆก็เป็นข้าวเพื่อสุขภาพค่ะก็ตอนนี้ก็พอดีเป็นช่วงระยะเวลาที่เรามาทำในตลาดในประเทศแล้วก็ช่วงประมาณปลายปีก็จะเป็นระยะเวลาเก็บเกี่ยวพอดีนะคะก็จะก็คิดว่าช่วงนั้นน่ะโควิดก็น่าจะเบาบางไปแล้วในส่วนหนึ่งค่ะคือจริงๆกระบวนการส่งเสริมของกระทรวงเกษตรเนี่ยเท่าเท่าที่ทำงานมาด้วยเนี่ยดีมากๆมีเงินชดเชยมีเงินเยียวยามีเรื่องการตรวจรับรองแปลงต่างๆแต่ว่าสิ่งที่ขาดก็คือเฉพาะเรื่องของการขายว่าขายยังไงขายแบบไหนเราไม่ไม่ใช่ขายข้าวทีละกิโลสองกิโลต้องพาขายข้าวทีละตันสองตันห้าตันสิบตันแบบนี้ค่ะตอนนี้ค่ะ
นายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายเทคโนโลยีเกษตร สี่จุดศูนย์ กล่าวว่า ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำหนดนโยบายตั้งเป้าหมายให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตโปรตีนจากแมลงหรือหับแมลงโลกโดยมีนโยบายส่งเสริมการเลี้ยงจิ้งหรีดให้แก่เกษตรกรเพื่อสร้างรายได้โดยได้มอบหมายหน่วยงานในสังกัดเร่งส่งเสริมและยกระดับมาตรฐานฟาร์มเลี้ยงจิ้งหรีดซึ่งมีกว่า สองหมื่น ฟาร์มเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในผลผลิตให้ผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศนโยบายดังกล่าวสอดรับกับแนวทางขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ เอฟ เอ โอ ที่ประกาศให้แมลงเป็นแหล่งอาหารในอนาคตของโลกโดย เอฟ เอ โอ คาดการณ์ว่าจำนวนประชากรโลกที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจะส่งผลให้ความต้องการบริโภคเนื้อสัตว์ของโลกซึ่งเป็นแหล่งโปรตีนเพิ่มขึ้น สาม สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบห้า ปีข้างหน้า การสนับสนุนการบริโภคโปรตีนจากแมลง จึงเป็นหนึ่งในแนวทางในการรับมือกับอาหารในอนาคตที่ดีที่สุด ซึ่งผลการวิจัยเรื่องอาหารแห่งอนาคตและอาหารใหม่ พบว่าแมลงมีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย สำหรับแมลงที่มีอยู่นับล้านชนิด จิ้งหรีดเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุด ทั้งนี้จะมีการจัดตั้งศูนย์เทคโนโลยีแมลง ภายใต้ศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรม โดยความร่วมมือระหว่างกระทรวงเกษตรกับมหาวิทยาลัย เพื่อนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการวิจัยและพัฒนาสายพันธุ์ กระบวนการผลิต การแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งกลุ่มประเทศสหภาพยุโรป สหรัฐอเมริกา แคนาดา เอเชียตะวันออก ละตินอเมริกา แอฟริกา และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต่างให้ความสนใจต่อการบริโภคเป็นอย่างมาก ซึ่งตลาดส่งออกไทยไปต่างประเทศได้รับความนิยมและขยายตัวอย่างรวดเร็ว เติบโตถึงร้อยละยี่สิบห้าต่อปี โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา สหภาพยุโรป ญี่ปุ่น และจีน และเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค มกอช ได้ประกาศมาตรฐานสินค้าเกษตร เรื่องการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี หรือ จี เอ พี สำหรับฟาร์มจิ้งหรีดเป็นมาตรฐานทั่วไป
จิ้งหรีดนับเป็นอาหารและแหล่งโปรตีนทางเลือกใหม่ของอนาคต เนื่องจากเป็นอาหารทางเลือกที่อุดมด้วยโปรตีน ไขมัน ใยอาหาร วิตามิน และแร่ธาตุ ซึ่ง เอฟ เอ โอ ให้การยอมรับว่าเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นยุโรป เม็กซิโก หรือญี่ปุ่น ให้ความสนใจนำไปบริโภคอย่างแพร่หลาย ในหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจิ้งหรีดแบบผง ผงแป้งจิ้งหรีด จิ้งหรีดแช่แข็ง หรือขนมขบเคี้ยว ในกรณีที่ประเทศคู่ค้าต้องการให้ใช้การรับรองสุขอนามัย ประกอบการส่งออก เกษตรกรและผู้ประกอบการต้องดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ฟาร์มจิ้งหรีดได้มาตรฐาน จี เอ พี สอง โรงงานแปรรูปที่ได้การรับรองจากกรมปศุสัตว์ หรือได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี สาม ใบรับรองสุขอนามัย ประกอบการส่งออก การแปรรูปจิ้งหรีดเพื่อการส่งออกจำเป็นต้องมีใบรับรองมาตรฐาน จี เอ พี
การปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี หรือ จี เอ พี สำหรับฟาร์มจิ้งหรีด มีข้อกำหนดที่สำคัญจำนวน ห้า ข้อ คือ หนึ่ง องค์ประกอบฟาร์ม สอง การจัดการฟาร์ม สาม สุขภาพสัตว์ สี่ สิ่งแวดล้อม และ ห้า การบันทึกข้อมูล โดยมาตรฐานฉบับนี้จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคในเรื่องของความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์จิ้งหรีดที่ได้ โดยมีกรมปศุสัตว์เป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบรับรองตามมาตรฐานฉบับนี้
ส่วนโรงงานแปรรูปสินค้าจิ้งหรีดเพื่อการส่งออก ควรได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ็ม พี และ เอช เอ ซี ซี พี และใบรับรองสุขอนามัย Health Certificate
การรับรองโรงงานเพื่อการส่งออกก็จะเป็นการส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจประเมินโรงงานว่าจะเป็น จิ้งหรีดทอดหรือว่าแปรรูปผงก็จะมีเจ้าหน้าที่จากกรมปศุสัตว์นะไปให้คำแนะนำนะครับ หลังจากนั้นก็จะ ให้การรับรองสินค้าสามารถที่จะมายื่นขอใบรับรองสุขอนามัยหรือ Health Certificate ที่กรมปศุสัตว์ได้ครับ
สำหรับเงื่อนไขการส่งออกไปยังเม็กซิโก นอกจากเงื่อนไข จี เอ พี ที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว โรงงานแปรรูปและสินค้าจิ้งหรีดจะต้องผ่านการรับรองจากกรมปศุสัตว์ ต้องขอใบรับรองสุขอนามัยจากกรมปศุสัตว์ และต้องมีใบแสดงผลวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการประกอบการส่งออก ซึ่งทางเม็กซิโกกำหนดให้ฉลากแสดงภาษาอังกฤษได้ แต่ต้องมีภาษาสเปนควบคู่ไปด้วย และต้องแนบผลตรวจวิเคราะห์จากห้องปฏิบัติการ เพื่อแสดงที่ด่านนำเข้า ส่วนทางด้านยุโรป สายพันธุ์ที่ส่งออกได้คือสดิ้ง ฉลากระบุข้อมูลด้านโภชนาการ และสารก่อภูมิแพ้ ตรวจสอบสารปนเปื้อนโลหะหนัก และตรวจสอบเชื้อก่อโรค สำหรับการส่งออกผลิตภัณฑ์จิ้งหรีดไปยังประเทศญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นยังไม่มีเงื่อนไขหรือข้อจำกัดเฉพาะในการกักกันสัตว์ จิ้งหรีดแช่แข็งจะต้องแนบผลตรวจจุลชีพปนเปื้อนในอาหาร กรณีสินค้าผงบดต้องแนบหนังสือรับรองจากผู้ผลิตว่า ไม่ได้ใช้การฉายรังสีในการฆ่าเชื้อ และค่าสารเคมีตกค้างทางการเกษตร ต้องต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง พี พี เอ็ม
ในช่วงถัดไปอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ เรามีสาระความรู้โครงการดีๆ เทคนิคดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการทำการเกษตร ติดตามได้ในช่วงถัดไปครับ